สนับสนุนโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทีมข่าวบ้านบ้านทีวีช่อง เจ็ดสิบสาม นะครับเราเดินทางมาที่หมู่ที่สองตำบลคลองฉนวนอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้เราทีมข่าวมาสกู๊ปข่าวท้องถิ่นกับงานวันศาสตร์เดือนสิบนะครับซึ่งเป็นงานประเพณีและพร้อมไปด้วยทอดผ้าป่าสามัคคีกันด้วยนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจาก พระครูขันติพลากรนะฮะซึ่งเป็นเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน และก็อดีตนะพระชื่อดังก็คือ หลวงพ่อพร้อมเกศโรนะฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราตามผู้สื่อข่าวไป ชมรายละเอียดต่างๆภายในวัดกันนะครับว่าวันนี้ มีใครมากันบ้างเดี๋ยวไปสัมภาษณ์รายต่างๆกับงานประเพณีวันศาสตร์เดือนสิบแล้วก็ทอดผ้าป่าสามัคคีครับเชิญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวเรนูธราพรนะคะเป็นผู้สื่อข่าวบ้านบ้านทีวีช่อง เจ็ดสิบสาม ซึ่งวันนี้ทางวัดเองก็ได้มีการจัดทอดผ้าป่าสามัคคีและก็จัดงานประเพณีศาสตร์เดือนสิบหรือว่าส่งตายายทางภาคใต้เรานะคะซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานนะคะผู้ร่วมบุญเดินทางมาเป็นจำนวนมากเลยนะคะเดินทางกันมาเรื่อยๆนะคะเพื่อมาร่วมบุญในครั้งนี้นะคะเดี๋ยวตามดิฉันไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันนะคะเชิญค่ะ
เจริญพร ญาติโยมพุทธบริษัท วันนี้เป็นวันศาสตร์ไทยเสืบสานประเพณี ของชาวใต้ซึ่งวันนี้มีญาติโยมพุทธบริษัทมารวมทำบุญกันกันมากมาย มีการเล่ยอดรับมีการเฮ่กระกระจาด นี่ถึงวัดคลองเจเจจนวนถึงเป็นวัดเก่าแก่ มีญาติโยมพุทธบริษัทหลั่งไหลกันมามากมาย ทุกปีที่ผ่านมาก็มีญาติโยมพุทธบริษัทมากันมากมาย ถึงได้มาทำบุญ และส่งตายายวันนี้ เดินวันชาติเดินชิบขึ้นที่มาขันเป็นประจำทุกปี ก็บุญบารมีหลวงพ่อพร้อม สิ่งใดๆต่างไล่จนบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทต่างไล่ที่มาทำบุญในวันนี้ จงมีความสุข ประสบความสุขความเจริญกับทุกคนทุกท่านเถิด
ค่ะวันนี้ดิฉันยืนอยู่กับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองฉนวนนะคะท่านนายกถาวรเกิดเกลื่อนนะคะวันนี้อยากให้ท่านกล่าวเกี่ยวกับกิจกรรมงานนันศาสตร์เดือนสิบของวัดคลองฉนวนในวันนี้หน่อยนะคะสวัสดีค่ะท่าน
ครับสำหรับ กิจกรรมงานเดือนสิบถือว่าเป็นประเพณีหลักของวัดคลองฉนวนแห่งตำบลคลองฉนวนของเราในวันนี้นะครับถือว่าเป็นวัดที่ว่าเป็นใจกลางของตำบลคลองฉนวนของเราซึ่งมีประเพณีศาสตร์เดือนสิบที่ว่าได้ ทำบุญร่วมกัน ตั้งแต่การวันวันที่หนึ่งแรม หนึ่งค่ำ เราได้มีการรับตายายนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรมสิบห้าค่ำสำหรับในการส่งตายายต่างๆและถ้าลักษณะถือว่าผู้คนก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ สำหรับ คลองฉนวนของเราก็ถือว่าความหนาแน่น
ปีนี้ถือว่าคนเยอะมากกว่าปีก่อนๆใช่ไหมคะ
ก็
รู้สึกว่าจะเยอะมากเลยวันนี้
ครับลักษณะโดยรวมนะครับของตำบลคลองฉนวนของเราปีนี้ถือว่าเยอะมากนะครับมากกว่าปีก่อนๆที่ผ่านมาก็คือน่าจะประมาณสองเท่านะครับ
ตอนนี้บรรยากาศกำลังเดินรอบบริเวณหรือว่าแห่จาดนะคะแห่จาดสมโภชพุ่มผ้าป่าสามัคคีแล้วก็สมโภชจาดนะคะแห่จาดบริเวณบนดบของหลวงพ่อพร้อมเกสาโรนะคะถือว่าเป็นประเพณีทางศาสตร์เดือนสิบหรือว่าทางใต้เรียกว่าวันนี้วันส่งตายายแล้วก็มีกิจกรรมการชิงเปรตด้วยนะคะวันนี้ซึ่งทางวัดคลองฉนวนเองก็เป็นวัดที่โด่งดังนะคะของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะวันนี้ไม่ว่าทางด้านบริการเรื่องโรงทานหรือว่าบริการเรื่องทำบุญนะคะก็จะมีคณะกรรมการแล้วก็มีผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นได้ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นมาซึ่งเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากทางวัดคลองฉนวนนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะมีพิธีที่เรียกว่าการชิงเปรตนะคะเดี๋ยวจะมีชาวบ้านเข้าไปร่วมกิจกรรมตรงนี้เยอะมากเลยนะคะวันนี้ทางวัดคลองฉนวนเองก็มีคนจำนวนมากนะคะเก้าอี้เองก็รองรับไม่ไหวเลยนะคะเยอะมากค่ะวันนี้เดี๋ยวไปชมบรรยากาศพร้อมๆดิฉันนะคะเชิญค่ะ
ผมผู้ใหญ่จิรวัตรเกิดเกลือนนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองตำบลคลองฉนวนแห่งนี้นะครับผม ก็วันนี้ก็เป็นวัน ทำบุญศาสตร์เดือนสิบของ ประเพณีของคนใต้นะครับผมวันนี้ก็มี พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านนะครับ มารวมงานกันเยอะแยะนะครับ มาส่งตายายกันนะครับผมมากันเยอะแยะมากมากและมากมายเลยนะครับผมวันนี้ เป็นความปลาบปลื้มใจอย่างยิ่งครับผม
สวัสดีครับ ผมรุจิกรประชุมครับไวยาวัจกรของวัดคลองฉนวน วันนี้เป็นวันที่พุทธศาสนิกชนในภาคใต้ของเรา ถือเป็นวันสำคัญยิ่งนะครับ เพราะเป็นวันที่เราจะได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายพ่อแม่ญาติพี่น้อง ตรงนี้แรม สิบห้าค่ำเดือนสิบถือเป็นวันสำคัญที่ไม่ว่าลูกหลานจะอยู่ที่ไหน จะต้องเดินทางมากลับมาภูมิลำเนา เพื่อที่จะได้ร่วมบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะครับ วันนี้วัดคลองฉนวนได้เตรียมการไว้เรียบร้อยในการที่จะต้อนรับพี่น้องที่จะมาร่วมทำบุญครับ อีกสักครู่หนึ่งจะมีพิธีถวายสังฆทาน มีพิธีฉลองหลับฉลองจาดฉลองพุ่มผ้าป่า แล้วก็ที่สำที่สำคัญครับ ขบวนแห่ยิ่งใหญ่มากครับ วันนี้จะออกจากรพสตคลองฉนวน เวลาประมาณ เก้านาฬิกา วันนี้เดี๋ยวจะได้ชมความสวยงามยิ่งใหญ่อลังการ และที่สำคัญสุดท้ายของพิธีวันนี้คือ มีพิธีบังสุกุล ซึ่งนั่นคือสุดยอดของพิธีการในการฉลองวันศาสตร์เดือนสิบครับ
วันนี้เรายืนกับหมอพัฒนะคะ ซึ่งท่านเป็นคณะกรรมการของวัดคลองฉนวนนะคะ ได้เดินทางมาร่วมกิจกรรม แล้วก็ให้ให้บริการทางด้านโรงทานนะคะ เป็นพิธีกรนะคะ ให้ความสะดวกตรงนี้อยากให้ท่านกล่าวถึงความรู้สึกในวันนี้หน่อยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ครับครับผมภูนิพัฒน์อนันตศรีนะครับหรือว่าหมอพัฒน์กรรมการวัดคลองฉนวนนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นกรรมการที่รับผิดชอบในเรื่องของโรงทานนะครับของวัดคลองฉนวนแห่งนี้ในเทศกาลส่งตายายของวัดคลองฉนวนวันนี้นะครับก็มีพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมทำบุญเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่ามีทั้งมาจากพื้นที่ในพื้นที่และก็ต่างจังหวัดที่ไป ทำงานต่างที่ต่างๆนะครับวันนี้ก็มาก็เลยทางวัดก็จัดเตรียมนะครับอาหารไว้ บริการให้กับพ่อแม่พี่น้องที่มานะครับก็มีทั้งโรงทานของวัดซึ่งวัดดำเนินการเองแล้วก็ผู้มีจิตศรัทธานะครับ นำ ทั้งอาหาร แล้วก็ ขนมหวานสิ่งต่างๆนะครับน้ำชากาแฟทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมาให้บริการนะครับวันนี้ก็เยอะแยะมากมายนะครับมาโดยเฉพาะครัวครูหนึ่งนะครับมาจาก สถาบันราชภัฏ สุราษฎร์ธานีนะครับก็ก็มาให้บริการไก่ทอดสองร้อยกิโลอย่างนี้ครับนะลงโต้ง ห้าหม้อใหญ่อย่างนี้ครับแล้วก็มีกาแฟมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ
ผมนายสุคนศิริพงศ์ครับเป็นกรรมการวัดคลองหนวน วัดคลองฉนวน การเป็นกรรมการวัดคลองหนวนถือว่าเป็นเกียรติที่ยิ่งใหญ่ครับ ครั้งนี้ปีนี้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือว่าเป็นการจัดงานครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวัดคลองหนวนงานเดือนสิบประจำปีของทุกปีเราจัดกันมาทุกปีปีนี้มีการแห่กระจาดที่ยิ่งใหญ่ทุกหมู่บ้าน มีการแห่มาจาก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลประมาณหนึ่งกิโลมาสู่วัดคลองฉนวนมีขบวนรำมีขบวนกลองยาว
ก็ วันวันวัน วันนี้ทางวัดมีการให้เช่าเหรียญหลวงพ่อพร้อมเกสาโรในราคาเท่าไหร่คะคุณ
สำหรับเหรียญหลวงพ่อพร้อมกิตโรนะครับ
ค่ะ
รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษรุ่นกะไหลชุบทองราคาเหรียญละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท สำหรับเหรียญหลวงพ่อมีหลายรุ่นแต่รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่พิเศษที่สุด
แล้วก็ ตรงโต๊ะบริเวณตรงนี้ถือว่าเป็นที่ คณะกรรมการให้บริการเรื่องเช่าเช่าเหรียญแล้วก็ทอนผ้าไกลใช่ไหมคะ
ครับผมมีการทอนปัจจัยเช่าเหรียญแล้วก็ถวายเงินเพื่อบังสุกุลให้กับบรรพบุรุษ
ก็ถือว่าปีนี้ทางวัดคลองฉนวนเองก็มีคนเยอะมากนะคะเดินมาเข้ามาทำบุญในครั้งนี้นะคะ
ผมครับผม
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็เป็นความปลื้มใจนะคะ ทุกปีทุกปีเราก็จัดตั้งแต่รำบนถนนแล้วก็มาปีนี้มาเสริมหน่อยหนึ่งก็คือรำถวายพ่อหลวงเพราะพ่อหลวงของเราเนี่ยชอบรำมโนราค่ะ ก็เลยวันนี้ก็เลยดัดแปลงมาเป็นรำมโนราค่ะ
ไอ้นี้ถือว่าเป็นนางรำของหมู่ที่สองใช่ไหมค่ะอ๋อ
ค่ะ รวมรวมกันนะคะคือในสิบสองหมู่เนี่ยค่ะ มารวมรวมกันค่ะ
สนับสนุนโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus